สำหรับงานวันนี้เลยค่ะลูกสองคน เป็นไงบ้าง
ครับผม
กับงานในวันนี้
ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางผู้ใหญ่ที่ท็อปให้โอกาสนะครับให้พวกเราได้มาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเป็นเหมือนแบบว่าเชิญชวนทุกคนมาใช้ของไทยกันเยอะๆครับผมใช่เพราะว่าการที่ทุกคนเนี่ยมาซื้อของที่ท็อปเนี่ยก็เหมือนเป็นการซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าซื้อไปเนี่ยซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้หรือว่ามีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยเราก็เหมือนส่งเสริมความเป็นไทยด้วยเลยครับใช่แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแบบว่าเชิญชวนทุกคนนะครับให้ไปเที่ยวแบบว่าพวกเมือง
อืม ช่วยอืม
unseen ของบ้านเราเพราะว่าเอาจริง บ้านเราก็หลายภาคเหมือนกันครับที่แบบมีที่เที่ยวธรรมชาติเยอะที่แบบว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นกระบอกเสียงด้วยครับดีใจมากๆ
อย่างเรามีโอกาสไป fan meet ต่างประเทศบ่อยๆเห็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยบ้างไหม
ครับ โอ้โฮเอาจริงๆ แต่ละอย่างนะที่คนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับผมซึ่ง จริงๆคำว่าซอฟต์พาวเวอร์สำหรับบุ๊กอะมันคือการที่ทำให้ใครคนหนึ่งที่เขาสามารถรู้จักเราได้ง่ายขึ้นบุ๊กรู้สึกว่าแค่นั้นมันก็สำหรับบุ๊กมันคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ซึ่งเวลาบุ๊กไปแฟนมง
อืม
fan meet หรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบว่าเออเขารู้จักคนไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีที่ เออ รู้สึกดีที่แบบเอยวันหนึ่งแบบ เราถูกเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ๆๆ
แต่ว่าไอ้อย่างงานเนี้ยท็อปเขารวบรวมผลิตภัณฑ์หรือซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างมาไว้ที่เดียวกันให้เราได้ช้อปปิ้งกันได้อะไร
อืม
ความรู้สึกของเราเป็นไงครับความสะดวกสบายในการซื้อหาสินค้าหรือว่าอะไรบ้าง
ง่ายเลยครับรู้สึกง่ายเลยชอบความสะดวกสบาย
อ่า
ก็มาที่นี่ก็จบแล้วครับเลยก็เดินเข้าไปก็มีทุกอย่างเลยเอาจริงเมื่อกี้ก็ ก่อนที่จะเริ่มงานผมก็มีแอบไปช้อปปิ้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าฝากพี่มิ้วไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เอามุกเป็นไงมุกเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ ถามว่าอะไรนะครับ
กับการแหล่งท็อปเขารวบรวมสินค้าเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับสินค้าไทยที่มียอดนิยมต่างชาตินิยมมาไว้ที่เดียวกันเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่จับซื้อได้ง่ายๆ
อืม โอ้โฮเอาจริงๆก็เอาจริงๆมันทำให้ง่ายขึ้นนะครับเออสมมุติการที่เราอยากสนับสนุนสินค้าไทยหรือว่าอาหารไทยอย่างเงี้ยเออจริงๆเรามาที่ท็อปเลยเราก็ได้ทุกอย่างกลับไปเลยอย่างเงี้ยเออซึ่งจริงๆเราอิ่มท้องด้วยแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันบุ๊กว่ามันดีมากๆเลยครับ
ฝากแคมเปญนี้หน่อยสำหรับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เรามีแคมเปญ
อาก็อยากฝากนะครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับมาช็อปกับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะๆนะครับผมก็ช่วยสนับสนุนคนไทยนะครับผมรวมทั้งสินค้าไทยอาหารไทยแล้วก็ช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับ
แล้วมีอันนี้ด้วยกิจกรรมกับเราที่จะได้มีไปร่วมไป
อ่า
อ
กินด้วยกัน
กินข้าวไปดินเนอร์ใช่
ืม
ยังไงครับ
แคมเปญ
กิจกรรมของแคมเปญ
อายังไง
กิจกรรมแคมเปญ
กิจกรรมกับเรา
ครับกิจกรรมยังไงฮะ
ยังไงครับ
<chuckles> อากิจกรรมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีไปร่วมทริปกัน
อา
ก็คือไปร่วมดินเนอร์กับ
ไม่ได้นัด
ผู้โชคดี20คนใช่ครับ 20คนใช่ก็คือกิจกรรมก็คือเหมือนเราช็อปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
อา
โอเค
ใช่แล้วก็รอลุ้นว่าเออจะได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
ใบเสร็จหนึ่ง500 บาทนะครับผมก็
ใช่ประมาณนั้น ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ใช่ ใช่
ใช่
ไปเที่ยว
ครับผม
จ้ะไปดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างงี้
กัน
ใช่ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมทุกใบเสร็จ500บาทก็มากันได้เยอะนะครับผม20ที่อาจจะเป็นพี่ๆนะครับก็มากันเยอะๆนะครับยินดีครับยินดีอยากเจอทุกคนครับ
กิจกรรมนี้มันจะพิเศษยังไงคะ
มันจะพิเศษยังไงครับบุ๊ค
เอา <chuckles> โยนตลอดเลย
เอออยู่
<laughs> อ่ะก็จริงๆมันพิเศษตรงที่เราได้ไปเหมือนไปกินข้าวด้วยกันแหละครับมันก็เหมือนเป็น
อืม
feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราอีกอย่างเราก็ได้ไป เที่ยวในที่ที่แบบเป็น unseen ด้วยซึ่งตอนนี้บุ๊กก็ยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนนะเออใช่ครับ
อืม อืม
อะไรจ๊ะ
มีกระดาษทิชชู่มาแอบไปให้
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับได้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อ่ะโอเคนะไปต่อนะ
ครับ
งั้นเอามาถึงงานของเราสองคนเขาหน่อย
จ้ะ
LOL
และ
ครับประกาศเรียบร้อยแล้วยังไง
ครับผม ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงฮะมันเหมือนเป็นประเพณีทุกปีที่ต้องมีมากับคอนเสิร์ตนี้
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิมปีนี้ยิ่งใหญ่
อันนี้
ใช่
กว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
คอน ใช่ปีนี้จัดที่ Impact ด้วยใช่ปีที่แล้วจัดที่สยามใช่ไหมครับ
อืม อืม
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
อืม
ใช่
ตื่นเต้นครับ
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบการเลือกเพลงแล้วก็เหมือน คือเราเลือกเพลงกันก่อนเราก็ไปให้พี่ๆทีมงานคัดว่าเพลงนี้มันจะเข้ากับ mood นี้ไหมมันจะเข้ากับ part นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคิดท่าเต้นกันใช่ก็เดี๋ยวก็ถึงช่วงเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างคู่ของเรานี่ยังต้องเตรียมพร้อมมากขนาดไหนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันมาแล้วว่าฟอสบุ๊คเป็นงี้อะไรอย่างเงี้ยพอปีนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าไหม
โอ้โฮสำหรับผมว่าผมอาจจะต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นเหมือนเรื่องเดิมครับเรื่องเต้นอะไรครับใช่ก็เราก็ต้องทุ่มเทอะแหละครับใช่เพราะว่าเราก็กลัวทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดในตรงนั้นเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อยอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า เรื่องอื่นก็ซ้อมเหมือนเดิมครับใช่แต่เน้นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่ากังวลเหมือนกันเลยครับใช่แล้วก็ยังตื่นเต้นยังตื่นเวทีเหมือนเดิมครับ
ฮะจริงเหรอยังเป็นเวทีเหรอ
ใช่ครับใช่ๆ มันยังเป็นสิ่งที่ดีครับใช่ เพราะดีใจไงครับแฟนๆมาหาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็พอเจอแฟนๆแล้วก็เดี๋ยวตื่นเต้นมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าไอ้จุดที่แบบว่ากำลังจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยผมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับนี่ยังก่อนลงมานี่ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยใช่
ทำไมถึง
เข้าไป
ไม่ทำไมเรายังมีความตื่นเต้นอยู่เนี่ยว่าเราทำงานแบบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เยอะแล้วนะงานเราขึ้นเวทีเยอะมากแล้วเหมือนกัน
เยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอแฟนคลับก็ไม่ชินสักทีครับ เขาก็ยังมี
เออ
energy ใหม่ๆมาให้เสมออะไรครับใช่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมใช่ครับ
อย่างบุ๊คเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละเอาจริงๆทุกเวทีนะบุ๊กที่ไปขึ้นหมายแม้กระทั่งแบบอย่างแบบไปแฟน meet อย่างเงี้ยคือถามว่าเราไปกันหลายที่ไหมมันก็เอาจริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีอะด้วยความที่แบบ
หลายรอบแล้ว
เออเราอาจจะไปด้วยความตั้งใจเกินไปสำหรับตัวบุ๊กนะบุ๊กอาจจะตั้งใจเกินไปมันทำให้เกิดความตื่นเต้นอะไรเงี้ยครั้งนี้บุ๊กก็คงแบบ
อืม
เหมือนพยายามทำให้สมองมัน cool down ช้าลงอะไรเงี้ยเพื่อลดความตื่นเต้นเลยจริงๆก็นั่นแหละครับเรื่องความตื่นเต้นนี่แหละที่แบบยังแบบต้องฝึกอยู่ใช่
อืม
งั้นแสดงว่าคู่เราตอนนี้ก็เลือก line up เพลงเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่
ยังไม่เสร็จเลยยังตกลงกันไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอพี่ๆเขาเกาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตกลงกันไม่ได้หมายความว่าคู่เรายังตกลงไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนดี
เราสองคนเนี่ยตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันเองไม่ได้
<laughs> ตกลงกันเองไม่ได้
ยังไงติดตรงไหนติดตรงไหน
แต่ละคนก็แบบมีเพลงที่อยากร้องคนละแบบอะไรเงี้ยซึ่งเพลงมันก็มีจำกัดไงเราก็กำลังคิดอยู่ว่าโชว์เรามันควรจะเป็นแบบประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าคู่เราก็
เออ ใช่ เพลงช้าเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ย
character ค่อนข้างชัดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ใช่แล้วมันต้องไปดู mood ของ part รวมตรงนั้นด้วยครับใช่ซึ่งบอก
ใช่ครับก็ยังมีเวลาใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่
คือ
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ก็เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เลิกเพลงเลิกเพลงใช่ครับ
เลือกเพลงอยู่ครับใช่ แต่ว่าก็ยังซ้อมนี่ยังไม่มีครับใช่เพราะว่ามันยังอีกไกลอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพอ process ทุกอย่างเรียบร้อยที่ชงที่โชว์เดี๋ยวเราเริ่มซ้อมเลยครับใช่
มีโชว์มีคิดอะไรมั่นใจว่าโชว์ part ของเราจะต้องออกมาเป็นธีมนี้ธีมนี้คิดธีมออกบ้างยัง
ธีมก็นั่นแหละครับเหมือนใน trailer เลยประมาณนั้นเลย
อา
ใช่คู่เราแบบชัดอยู่แล้ว
ไปนั่งยกดัมเบลกัน
สลัด
อา
อา
หรือว่ากระโดดข้ามโต๊ะดี
อะ
อาเราต้องถอดเสื้อเป็นโจรสลัด
โอ้โฮถอดเสื้อเลยเหรอครับเออ
เออก็เราชุดหุ่นเราขิงคนอื่นได้คนอื่นได้
เฮ้ยแต่ฟอนรู้เปล่าว่าแฟนคลับเขาแซวคุณใน
เออ
X อะว่าโดดทำไมตรงนั้นอะ
ครับผม
เออ
พอผมไปตอบแล้วไงโดดเพื่อให้แฟนคลับเข้ามาถามเนี่ยแหละ ไม่งั้นไม่โดดก็แฟนคลับก็ไม่ถามนะ
ไม่แต่วันที่ถ่ายอะวันที่ถ่ายมันก็เกิดคำถามขึ้นกับบุ๊กกับฟอสเหมือนกันนะว่า
เออ เออ
ฟอสก็ถามป่ะที่บอกว่าพี่จะให้ผมโดดทำไมมันเดินแค่นี้ก็ได้แล้วอะไรป่ะใช่ไหม
อืม
ไม่เท่ไง
มันไม่เท่มันต้องโชว์กล้ามไง
อืมมันธรรมดาไงครับเออเราก็แบบว่าพิเศษใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยกระโดดเลย
เออ ของฟอสจะธรรมดาไม่ได้
ไม่ทำธรรมดาก็ได้ครับบางที
<laughs>
<laughs> แต่พิเศษได้ก็ดีครับก็โอเคหมดแหละมันสนุกดีถ้าไม่กระโดดนี่ไม่มีใครมาถามนะจริงไหม
อืม
เออ
พูดถึงงานพิธีกรเมื่อวาน
ครับผม
โอ้โห
พิธีกร
อาหูแล้วหูแล้ว
ครั้งแรก
บอกจริงตื่นเต้นมาก
อืม
คือแบบเอาจริงอย่างที่บุ๊กโพสไปใน X แหละเอาจริงๆคือสำหรับบุ๊กนะคือบุ๊กอะส่วนตัวแล้วอะบุ๊กเป็นคนพูดไม่เก่ง
อืม
จะแบบว่า จะให้มานั่งพูดคนเดียวเนี่ยอย่างมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามพัฒนาตัวเองนะแบบพยายามลองพูดในกระจกอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเป็นพิธีกรไลฟ์สดอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับบุ๊กแบบมันเหมือนกำแพงที่สูงมากๆอ่ะแล้วแบบ
อืม อืม
ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะแบบได้ข้ามมันไปอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ยซึ่ง
อืม
ก็แบบอยากขอบคุณพี่ๆแบบทีมงานที่เขาแบบ ดึงตัวไปเลยแบบบุ๊กลองฝึกดูแล้วเขาก็แบบคอย cheer up ตลอดแล้วแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คอย
อืม
แบบมา cheer up ตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากขอบคุณ
อืม
พี่เตพี่เอิร์ธด้วยคือพี่เตพี่เอิร์ธบุ๊กโทรไปตั้งแต่รู้ว่าเป็นแบบได้ไปเป็นพิธีกรรายการ Live House ใช่ปะ
อืม
แบบพี่เตพี่เอิร์ธแบบบุ๊กจะไม่ได้ไปเป็นบุ๊กทำยังไงดีบุ๊กควรเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำมาแล้วหลังจบไลฟ์พี่ๆเขาก็โทรมาบอกว่า
อืม
บุ๊กทำดีแล้วนะเก่งมากสำหรับครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็คือบุ๊กก็เป็นคนแบบติดแบบ กังวลอะไรเงี้ยกลัวทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พี่เตพูดมาคำนึงบอกว่าลดความกดดันจากคนลดความคาดหวังจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำที่ดีมากแล้วบุ๊กแบบ จริงบางทีบุ๊กอาจจะเหมือนเราคาดหวังว่าเขาจะคาดหวังกับเราอ่ะ
อืม
feel นั้นน่ะ ซึ่งมันทำให้เราแบบกดดันไปหมดอะไรเงี้ย
ความยากของเรามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่สคริปต์หรือการที่จะต้อง improvise ไปเรื่อยๆเลย
เอาจริงมันอยู่ที่ตัวบุ๊กเนี่ยแหละคือด้วยความที่บุ๊กอ่ะเป็นคนที่แบบอย่างที่ทุกคนรู้อ่ะคือบุ๊กเป็นคนพูดไม่ได้เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แบบเป็นคนเงียบๆมาตั้งแต่เด็กหรือว่า ถ้าสมมติจะให้พูดแบบเจ้าแจ้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยพอแบบมาเป็นรายการแล้วต้องพูดคนเดียวเงี้ย
อืม
แล้วบุ๊กต้องคุยกับใครวะอะไรเงี้ยซึ่งมันยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ผ่านมันไปได้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบ
อืม
พอผ่านไปได้แล้วพอทำผ่านมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงโล่งเลยข้ามกำแพงแล้ว
เฮ้ยแต่เอาจริงบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเหมือนได้ passion ใหม่ในชีวิตนะแบบว่าอย่างน้อยเราก็ เหมือนแบบ เรารู้สึกเราอยากเก่งขึ้นอ่ะเออคือแบบ เหมือนพอเราข้ามกำแพงมาแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นี่หว่า
อืม
เออมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยมันก็แบบมันก็โอเคนะมันโล่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีครั้งที่สองไหมฮะติดใจไหมฮะหรืออยากลองอีก
ติดใจครับติดใจแต่ไม่รู้พี่เขาจะพาไปออกอีกหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> ไปทำรายการเขา ก่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ก่อยใช่ไหมครับไม่ก่อย
ไม่ก้อยไม่ก้อย
อ่ะคนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ฮะ
คนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเป็นป่าดันเหรอ
เออ
ฟอสให้กำลังใจยังไงใช่ไหมครับ
เออ
ฟอสบอกแค่นี้เลยสไตล์ฟอสมึงทำได้เพื่อน
เออ
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
เออ เชียบเชียบ
ไปเพราะว่ามันบอกว่ากูจะทำได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ถึงขนาดมาบอกว่าแบบหารค่าตัวไหมครึ่งนึงมึงมาช่วยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกไปตรงๆว่าบางครั้งอ่ะถ้ามึงไม่กระโจนไปมึงก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
นกถ้ามันไม่ตกจากหน้าผามันก็ต้องหัดบินถูกป่ะฮะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็นกำแพงไปเรื่อยผมว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้มันเป็นจุดที่แบบว่าความกลัวมันครอบงำเราอยู่อะไรเงี้ยพอมันผ่านไปได้แล้วมันก็ชิลแล้วครับ
จริง ใช่ อืม อืม
ใช่ซึ่งผมว่าบุ๊กก็ทำได้ดีครับผมก็ดูอยู่อะนะ ใช่
ทำไมเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเพื่อนขนาดนี้ทุกครั้งที่หลายครั้งที่สัมภาษณ์เธอเธอจะบอกว่าบุ๊กทำได้แต่บุ๊กไม่มีความมั่นใจหรือว่าอะไร
ใช่ครับก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นคนทำได้แต่มันแค่ไม่มั่นใจเฉยๆใช่ก็มันทำได้อยู่แล้วครับถ้าทำจริง
อืม อืม ทำไมเราเห็นอะไรเราเห็นว่าเพื่อนเราคนนี้ทำได้แน่นอนแต่แบบว่าเอ้ย
ก็
เราต้อง
บุ๊กเป็นคนถ้าสมมติว่าหลังกล้องเนี่ยมันเป็นคนพูดเก่งใช่มันเป็นคนคุยเก่งคุยสนุกแล้วก็มันเป็นคนคุยที่แบบว่าเวลาจะคุยเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะต้องแบบเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนขอเล่าก่อนขอขยายก่อนซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็เป็น
อา
skill หนึ่งที่พิธีกรมันต้องทำสิ่งนั้นอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าแค่เหมือนแบบว่าจากการที่เราคุยกันหลังกล้องก็แค่เปลี่ยนมาคุยหน้ากล้องเอง
อา
กล้องก็คือเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมก็คิดซะว่าบุ๊กทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากอะไรใช่แต่ว่าโอเคทำได้ขนาดนี้ครั้งแรกก็เก่งแล้วอาจจะแบบว่ามีบางตอนที่อาจจะรู้สึกว่าenergy drop ไปบ้างหรือว่าแบบอาจจะแบบติดๆขัดๆไปบ้างแต่ว่าครั้งแรกรายการสด run เองนู่นนั่นนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วครับ
แล้วต่อไปฟอสเลย
เออพร้อมเลย
พี่เขาเล็งไว้แล้ว
ได้ครับ ใช่
คือเราก็พร้อมอยู่แล้วสำหรับฟอสเออ
ผมรู้ตัวอยู่แล้ว ใช่สปอนเซอร์เข้าผมก็มาได้เลย <laughs> ถ้าจ้างได้นะ
เออเอาไป
อ่ะ
ครับ
ขอถามเรื่องไวรัลน้ำมันตับปลาหน่อยค่ะ
ครับผม
อืม
ลืมอ่ะ
หาขี้ลืม
ที่
อ
ทุกทริป
เป็นไวรัลหนักมากในเอฟ
๋อ พูดจริงนะ ตอนนี้กินอยู่
อืม
กินทุกเช้า ใช่ตื่นมากินไม่รู้กี่โมงก็กินหมดนั่นแหละเออใช่ก็
อืม
รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ
อืม
มั้ง <laughs> อาจจะ
เราซื้อให้เขาบ้างไหมคะน้ำมันตับปลา
ไม่
เราแบ่งกันดีไหม
ไม่มีเลยครับเพราะบางทีผมก็ยังลืมบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าวัน คือวันนั้นที่บุ๊กเหมือนบุ๊กจำไม่ได้แล้วบุ๊กโพสต์เรื่องอะไรไปนะครับ
ไม่ บุ๊กรีทวิตของพี่ เรื่องที่บอกว่าน้ำมันตับปลา
เอาเหรอเออแต่วันนั้นนะแฟนคลับซื้อมาให้เยอะมากเลยนะ
อืม
เออ
เออนับรวมกันแล้วน่าจะ12กระปุกบุ๊กน่าจะกินได้ประมาณอีก4ปี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้างั้นตอนนี้ต้องพอก่อนเนาะ
อาจจะแบ่งให้คนรอบข้างอะไรเงี้ย
<laughs>
แฟนคลับเขาก็แซวหนักมาก
แต่กินจริงกินจริงครับกินจริงใช่ก็
แล้วมันช่วยเรามากขึ้นไหมเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยมีหลงมีลืมอะไรบ้างไหมคะ
เอาจริงก็ยังไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือเปล่าแต่ว่าเออเราก็กินเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันก็น่าจะช่วยนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าจำอะไรได้มากขึ้นมั้งนะ
อีกอย่างที่พี่แนะนำคือแปะก๊วย
แปะกล้วยต้อง
จริงเหรอ
แปะกล้วยต้องเข้าแล้วตรงเนี้ย
แปะกล้วยอะครับ
เออแปะก๊วยต้องเข้าแล้ววินาทีนี้
ไอพี่บอกอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับซื้อมาให้เต็มเลยนะ
<laughs> เธอก็ได้กินน้ำมันตับปลาคู่แปะก๊วยไง
ได้ครับได้
เอ้ยอย่างปีนี้เราจะมีผลงานคู่กันอีกไหมอะคู่สำหรับงาน
ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
จริงๆมีโปรเจกต์ลับอีกไหมเนี่ย
ยังไม่ทราบอ่ะฟอร์ด
มีพิรุธเหมือนกันเนาะ
มีครับผมมีซีรีส์คู่
เออ
เออ
เออดิฟซิ่งมังกรทองปี4
<laughs>
ผมเล่นเป็นพระเอกบุ๊กเล่นเป็นโจร
อันนี้ถามพี่ถายัง
ใช่
QC เรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวบุ๊กเล่นเป็นโจร บุ๊กหน้าทรงโจรอยู่แล้วไงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักบุ๊กต้องไปไว้หนวด
เออ เออ
อ่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้
ส่วนผมนี่ skinhead เลย
อ่า
จะได้ดูดุหน่อย
ใช่
มันพูดไม่ได้ก็เวฉีกไปเลยฉีกไปเลย
กระโดดไปเลย
กระโดดกระโดดออกไปเลย
แต่จริงๆมีมันจะมีบ้างไหมฮะสำหรับงานคู่ของปีนี้สำหรับละครผล
ไปนะครับ
แฟนๆก็ยังรอกันอยู่
งานละครซีรีส์แฟนคอนยังรออยู่ตลอดเวลา
อืมใช่เพราะแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะเลยครับใช่ก็รอดู part 2ครับใช่ผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่มีเซอร์ไพรส์
เร็วๆนี้
ใช่ครับใกล้แล้วเดือนหน้าเองปะ
เดือนนี้
เดือนนี้มีนา
เดือนหน้า
เดือนหน้า
งานแฟนมิตรต่างประเทศยังมีเหลืออีกมั้งไหม
มีครับมี
นี่ไงนี่เดี๋ยวจะไปไทเปกัน
ใช่ครับใช่แก๊ง OnlyFans
ไปโอริเฟน
โอเค
ใช่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่อื่นๆอีกแต่ว่ารอ Official อันนี้บอกเองไม่ได้อะบอกเอง
แล้วกลายเป็น spoil
ออนไลน์มาเลยทันทีเลย
เออเข้าใจ
อยากบอกเหมือนกันครับใช่เรื่อง ที่ที่เราต้องไปต่อเลยครับแต่ก็อยากบอกจริงๆแต่ว่ามีครับมีแต่ว่ารอเซอร์ไพรส์แล้วกันบางที่คุณก็ไม่คิดว่าผมจะได้ไปเหมือนกันนะผมพูดแค่นี้ รอ Official รอ Official
แล้วก็มีรายการตอนนี้เราฟูลี่ฟองบุ๊ก
ใช่ใช่ครับ
EP 3
EP 2 EP
Fully Booked Fully Booked
แล้ว
2 EP 2
กำลังจะ3ใช่กำลังจะ3
EP 2เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆนะเอาจริงๆ EP 1กับ EP 2อ่ะนี่นั่งคุยกัน6คนนะจริงๆตอนที่ไปถ่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
EP 1กับ EP 2อ่ะมันต้องออกมาแบบ feel ประมาณว่าเป็นแค่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
แต่บอกเลยว่า EP 3เนี่ยสนุกแน่นอน
อืม
เป็นเหมือนแบบเหมือนเราแบบเราไปลงครัวจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราไป
อืม
ทำหลายๆอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็รอดูดีกว่ายังไม่อยาก
อืม
spoil มากแต่สนุกแน่นอนแล้ว EP ต่อไปอ่ะเพิ่งเห็นว่าพี่กันเสียน้ำตาด้วย นี่เอาจริงตอนถ่ายอ่ะไม่รู้นะก็ว่าพี่เขาแบบ เข้าไปโอ้พี่กันอะไรกันคือนี่ก็แบบ นั่งคุยกับพี่เอิร์ธเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพี่กันแบบเสียน้ำตาอะไรเงี้ย
อืม เขาตั้งใจเขาตั้งใจ
แต่ว่าทุกคนจริงจังจริงๆใช่แล้วก็แบบทุกคนตั้งใจมากๆคือตอนไปถ่ายจริงๆมันเป็นเหมือนรายการสดเลยนะครับแต่ว่าพอตัดมันเหลือแบบ30นาทีใช่ป่ะมันอาจจะแบบไม่ได้ดูแบบสดอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนถ่ายคือแบบเราเซตทุกอย่างเองตื่น6
อืม
โมงเช้าไปนั่งเตรียมร้านแล้วก็แบบ
อืม
นั่งสาวข้าวอยู่เงี้ย ใช่มันทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม Fully Booked ก็ทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ทาง YouTube GMMTV Official ครับ
เก่งไหมล่ะบอกแล้วพูดเก่ง
เก่งเก่ง
เก่งมากเห็นไหมเก่งเนี่ย
เก่ง
เออ
ไง
ไม่
ความจำ
อันนี้เตรียมสคริปต์มาไง
<laughs>
ถ้างั้นฝากผลงานเลยก็ได้ครับอ่ะ
ผล
ครับผมก็ผลงานนะครับของพวกเราก็มีบทบาทใหม่นะครับเป็น
งาน
School Ranger นะครับผมแล้วก็
อ่า
Fully Booked ครับผมแล้วก็ LOL นะครับผมแล้วก็บุ๊คมีซีรีส์นะครับผม
แคที่แกงครับผมก็รับบทเป็นพี่โชนนะครับก็ใกล้จะ on air แล้ววันที่31มีนานี้นะครับใครเป็นหม่ามีน้องซีกับน้องคลีนนะจ๊ะแล้วก็ นักแสดงอีกมากมายเลยใช่แบบเกี่ยวกับเต้นๆอะไรเงี้ยก็ติดตามน้องๆได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ